เสียงแห่งความสำเร็จ
ปีนี้ครั้งที่ สิบ แล้วเนาะผลตอบรับดีเกินคาดค่ะ ก็ทั้งหมด เก้า ช็อปที่จองเข้ามาแล้วค่ะ มูลค่ารวมกันมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
งานตอนนี้ปิดไปประมาณ สิบสาม สาขาได้แล้วค่ะ มูลค่าก็กว่าล้านบาท แล้วก็คิดว่าจบงานเนี่ยน่าจะได้สัก ห้าสิบ สาขาเบาๆ
เสียงตอบรับค่อนข้างดีนะครับ จากงานนี้ทำให้คนไทยนะครับได้รู้จักไอชาของเรามากยิ่งขึ้นนะครับเซ็นสัญญาไปแล้วนะครับมากกว่า สิบ เจ้าเลยทีเดียวนะครับผมและคาดว่าหลังจากจบงานนี้นะครับมากกว่า ยี่สิบ เจ้าอย่างแน่นอนครับผม
สำหรับผลตอบรับของงานนะครับในปีนี้ สี่ วันที่ผ่านมาปิดไปแล้ว สามสิบห้า สาขา ยอดขายรวมกว่าล้านบาทครับผม
ผลตอบรับดีมากเลยค่ะ ไม่ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้แบบดีมากๆ ลูกค้าแบบสนใจเยอะมากค่ะ ปิดไป สิบห้า สาขาแล้วค่ะ ตอนนี้มูลค่า หนึ่ง ล้านกว่าบาทค่ะ
สำหรับงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้นะครับ Penguin Milk Tea นะครับ ปิดไปได้ประมาณ สิบ กว่าสาขานะครับ ก็คือมูลค่ารวมแล้วเนี่ยประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาทครับผม
ค่ะวันนี้ก็ได้รับกระแสตอบรับดีมากๆเลยนะคะ ก็คืองานนี้นะคะมีทั้งหมด สี่ วันนะคะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สิบ กว่าสาขาแล้วนะคะ ก็คือยังเปิดรับอยู่เรื่อยๆก็คือตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้ปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนอะก็ยังขายกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ยอดขายก็มากกว่า สอง ล้านบาทแน่นอนค่ะ
สนุกนะคะ แล้วก็ผลตอบรับเกินคาดเลยค่ะ ปิดได้ทุกวันเลยค่ะ สี่ วัน รวมแล้ว สิบ สาขา
โอ้ประทับใจค่ะ เกินความคาดหมายลูกค้าเยอะมากเนี่ยค่ะ อยู่ข้างหลังเนี่ยแน่นเลย ลูกค้าให้การตอบรับดีมากค่ะ จะมีลูกค้าที่สั่งจองในงานนะคะ ก็จะมีชุด Save and Pro และ Happy Set นะคะมากกว่า สิบ ลายค่ะ มูลค่าก็คือหลักล้านนะคะ
ดีมากเลยครับจากงานนี้นะครับ ประมาณ แปด สาขาครับ มูลค่าอยู่สักประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าๆได้ครับ
ยอดขายตอนนี้นะคะที่สาขาที่ออกไปเนี่ยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขาแล้ว เฉพาะในงานนี้ภายใน สี่ วัน
ประทับใจมากนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่เข้ามาทำ Business Matching ทางเราก็ได้ให้คำแนะนำในเรื่องของการทำธุรกิจในรูปแบบ e-commerce ลักษณะ บี ทู บี ผ่านแพลตฟอร์มเว็บไซต์ alibaba dot com ครับ
ผลตอบรับในการที่เข้ามาในโซนของ Matching นะครับก็ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีนะครับ เราสามารถที่จะนำงานสินค้าของเราหรือว่านวัตกรรมของเราเนี่ยมาสู่ผู้ประกอบการที่สนใจนะครับ ก็ในงานนี้ผมสามารถที่จะ Matching ได้ประมาณ สามถึงสี่ บริษัทนะครับที่มีความสนใจแล้วก็จะนำผลิตภัณฑ์ออกไปสู่ทั้งระดับในประเทศและก็ในระดับโลก
ในส่วนงานของสถานีน้ำมันของ พี ที เราได้มาร่วมงานกับของ พี เอ็ม จี นะครับนี่อยู่ในส่วนของงาน Matching นะครับผมก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผมก็หวังว่างานถัดไปนะครับจะมีส่วนงานของพื้นที่เชิงพาณิชย์นะครับเข้าร่วมกับงานของทาง พี เอ็ม จี อีก
แล้ว feedback วันนี้นะครับทุกรายนะครับชื่นชมมากเลยครับว่างานที่มาออกในบูธของ ไอ ที ดี เนี่ยรวมทั้งงานภาพรวมของงานใน Smart SME เนี่ยมีการ Business Matching ได้ไปหลายคู่เลยนะครับ แล้วก็ยังมีบางแบรนด์นะครับ อย่างเช่นของพสุธาราเนี่ยมีอาลีบาบาเนี่ยมาซื้อสินค้า แล้วก็เอาไปวางในแพลตฟอร์มของ Marketplace ของอาลีบาบานะครับ
โอ้งานครั้งนี้ถือว่าคึกคักมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เห็นความหลากหลายของธุรกิจมากขึ้นในทุกแขนงเลยครับจากการที่อยู่ในโซน Business Matching นะครับ วันนี้เราเห็นนวัตกรรมสินค้าใหม่ๆ อัปเดตเยอะขึ้นมากครับ ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่เรากำลังดำเนินธุรกิจอยู่ที่ตะวันออกกลางครับ
ที่ผ่านมาทั้ง สี่ วันต้องบอกว่ามีคนให้ความสนใจที่จะสนใจในผลิตภัณฑ์ของธนาคารออมสินเป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินเชื่อธุรกิจของเรา เรายังได้มีการนำทัพของผู้ประกอบการนะครับที่ผ่านการอบรมกับธนาคารออมสินถึง ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ โดยที่ผ่านมา สี่ วันมียอดขายเกือบถึง ห้าแสน บาทด้วย
ในงาน Smart SME Expo นะคะ ครั้งนี้ก็ผลตอบรับดีค่ะ มีคนเข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ ก็เยอะพอสมควรค่ะ
ดีมากเลยครับ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ คนเยอะมากๆครับ แล้วก็ผู้ประกอบการก็มาลงทะเบียนมาขึ้นทะเบียน แล้วก็ให้ความสนใจงานนี้มากเลยครับ
เสียงแห่งความภาคภูมิใจ
มาดูโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจอะครับ ก็มาแล้วก็ได้ไอเดียเยอะเลย มันไม่ได้แค่แบบแบบธุรกิจที่เราสนใจอย่างเดียวอะครับ มันมีอย่างอื่นด้วย เช่นระบบหลังบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เรารู้สึกว่าเรามาแล้วได้ประโยชน์มากครับ
ค่ะก็คือตั้งใจมาเดินงานนี้เลย เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ของตัวเองด้วย ก็รู้สึกว่าการจัดงานครั้งนี้มันเดินง่ายมาก ง่ายกว่างานครั้งก่อนๆนะอันนี้คือพูดด้วยความที่ปีที่แล้วเราก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปีนี้จัดงานแล้วมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น แล้วบูธที่เอาเอามาลงอะค่ะ มันทำให้ลูกค้าแบบเข้าถึงง่าย ได้คุยคุยกันแบบเป็นกันเอง วันนี้ก็เลยได้ความรู้กลับไป แล้วก็จ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วด้วย
มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เราเองเรามองว่าอันนี้มันเป็นศูนย์รวมธุรกิจเกี่ยวกับแฟรนไชส์นะครับ ที่ค่อนข้างจะเป็นคิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ เราก็เลยยอมบินมาครับ เพื่อมางานนี้แล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็จะบินกลับแล้วครับ
มาจากระยองค่ะ ตั้งใจมาเลยค่ะ เพราะว่าอยากจะหาบูธไปลงที่แกงค่ะพอดีกำลังหาโปรเจกต์ใหม่ ๆ อยู่ค่ะ ก็มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าพอมาเนี่ยเราได้ความรู้ค่ะ หลากหลายมากค่ะ แล้วเราก็รู้ว่าเราอยากได้อะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันตรงจุดอะค่ะ
อืมพี่ว่ามีประโยชน์นะอย่างพี่เงี้ยเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วเงี้ยเอออยากที่จะแบบหารายได้เพิ่มเติมช่องทางอื่นเงี้ยมันก็แบบมีทางเลือกให้เราหลากหลายเลยค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ก็เจอแบบธุรกิจในหลายรูปแบบค่ะ แล้วก็มีผู้ประกอบการที่ให้ความรู้ให้ข้อมูลได้เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับพี่พี่คิดว่าโอเคเลยดีเลยค่ะ เป็นงานที่แบบน่าจะจัดต่อเนื่องไปได้
ทุกความสำเร็จของพี่น้อง SME ไทย คือความภาคภูมิใจของเรา Smart SME Expo สองพันยี่สิบสี่ สี่ วันเต็มกับความสำเร็จของพี่น้องผู้ประกอบการ SME และแฟรนไชส์ของประเทศไทย ที่ร่วมกันจัดแสดงธุรกิจกว่า สองร้อยห้าสิบ บูธ พร้อมเครือข่ายพันธมิตรที่รวมพลังขับเคลื่อน SME ไทย ผ่านกิจกรรมเสวนาความรู้ เวิร์กช็อป สร้างอาชีพ เจรจาจับคู่ธุรกิจ ซึ่งได้รับเสียงตอบรับจากคนที่อยากมีอาชีพ และต่อยอดธุรกิจอย่างล้นหลาม ก่อให้เกิดผู้ประกอบการหน้าใหม่ประดับเมืองไทยมากมาย ขอขอบคุณพันธมิตรทุกภาคส่วนที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การจัดงานในครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคธนาคาร รวมไปถึงผู้ประกอบการและผู้เข้าร่วมชมงานทุกท่าน พวกเราชาว พี เอ็ม จี ขอเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญที่ช่วยสร้างอาชีพให้พี่น้องคนไทย ได้เข้าถึงโอกาสในการทำธุรกิจและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยให้เข้มแข็ง แล้วพบกันใหม่กับงาน Smart SME Expo สองพันยี่สิบห้า วันที่ สามถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ฮเจ็ด ฮแปด Impact เมืองทองธานี